สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูอร่อยๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะทำห่อหมกมะพร้าวอ่อนค่ะเพื่อนๆค่ะ อ้าว เราก็ไปหั่นใบมะกรูดของเราก่อนเลยนะคะ ซอยมะกรูดสักประมาณ 10 ใบ เพื่อที่จะเอาไว้โรยหน้าแล้วก็ใส่ไปในห่อหมกของเรานะคะ พี่กาญจน์มีสูตรรายละเอียดอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ เมนูอร่อยๆจัดเลยค่ะ พอดีวันนี้มะพร้าวของพี่กาญจน์ตัดได้รอบตัดพอดี พี่กาญจน์ก็เลยเก็บเอาไว้ เดี๋ยวเราจะทำห่อหมกมะพร้าวอ่อนกัน หั่นเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ได้1ถ้วยนะ พักเอาไว้ก่อน ต่อมานะคะ เราก็ไปทำใบยอนะคะ เราใช้เด็ดหรือจะใช้ฉีกเอาก็ได้ค่ะ เอาอ่อนๆนะคะ วันนี้พี่กาญจน์ก็จะเด็ดใบยอประมาณสัก20ใบ ก็ประมาณชามใหญ่ๆเลยนะคะ จากสวนของเราเอง ได้1ชามค่ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย ต่อมานะคะ ก็เราจะใส่ใบโหระพาค่ะ แต่วันนี้พี่กาญจน์ใบโหระพาที่สวนหมดนะคะ ต้องซื้อ ก็สักประมาณ20บาทนะคะ ก็ได้ถ้วยโตๆค่ะ เพื่อนๆ ล้างทำความสะอาดก็แช่น้ำไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอามาปรุง มาใส่ก้นมะพร้าว ต่อมานะคะ เราก็ทำมะพร้าวอ่อนเลยค่ะ มะพร้าวของเราเองก็หั่นแบบใหญ่ๆเลยนะคะ มะพร้าวนี่ก็ใช้ประมาณ1ถ้วยโตๆนะคะ ก็ประมาณสัก300กรัม เราหั่นแฉลบให้บางๆนะคะ เขาจะได้นุ่ม 1ถ้วยนะคะ แล้วเราก็มาเช็คว่าอุปกรณ์แล้วก็วัตถุดิบที่สำหรับจะทำห่อหมกมะพร้าวอ่อนของเรานี่ครบถ้วนไหมคะ พี่กาญจน์ได้ทำไว้เป็นบางส่วนแล้ว จะได้รวดเร็วทันใจ เพื่อนๆจะได้รอไม่นานนะคะ กะทิวันนี้พี่กาญจน์ก็ใช้เป็นหัวกะทิเลยนะคะ แล้วก็จะตักไว้สำหรับโรยหน้า ประมาณสัก100กรัม ก็มีกะทินะคะ หัวกะทินะคะ 600 กรัมค่ะ เอาแบบมันๆเลยนะคะ แล้วก็ไข่เป็ดค่ะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้ไข่เป็ด 6 ฟองนะคะ แดงๆเลย กุ้งนะคะ เป็นกุ้งขาวแกะเปลือกไว้หางเรียบร้อยแล้ว 300 กรัมนะคะ เราก็เอาเส้นดำออกเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ต่อมาค่ะ พี่กาญจน์ใส่ไข่หมึกกล้วยด้วยค่ะ ไข่หมึกกล้วย 150 กรัม แล้วก็หมูเด้งนะคะ 200 กรัม เขาจะได้ข้นๆ ปลาหมึกนะคะ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว บางเป็นตารางตารางนะคะ 200 กรัมค่ะ เราจัดกันแบบแน่นๆเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ กุ้งก็สดๆเลยนะคะ ต่อมานะคะ เราใส่มะพร้าวอ่อนค่ะมะพร้าวอ่อนนะคะ 200 กรัมค่ะ แล้วก็พริกแกงคั่ว 200 กรัมนะคะ พริกเขียวแดงนะคะ สัก 5-6 เม็ดนะคะเอาไว้โรยหน้าค่ะ แล้วก็เป็นใบมะกรูดซอยนะคะ สัก 20 ใบนะคะ น้ำปลาค่ะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อมานะคะ ก็เป็นซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ ผงปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นใบโหระพานะคะ 1 ถ้วยใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นใบยอค่ะ ใบยอประมาณสัก 10 ใบนะคะ แล้วก็เป็นหัวกะทินะคะพี่กาญจน์ตักมา 100 กรัมแยกเอาไว้นะสำหรับไว้โรยหน้านะคะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบสำหรับทำห่อหมกมะพร้าวอ่อนของเราก็ครบถ้วนบริบูรณ์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จัดการปรุงได้เลยค่ะ เราก็เอากะทินะคะ อยู่ในหม้อนี่แหละค่ะ แล้วก็ใส่ พริกแกงคั่วลงไป พอเราใส่พริกแกงคั่วลงไปเนี่ยเราก็คนให้เขาเข้ากัน เราก็จัดการนะคะ คนพริกแกงค่ะยีพริกแกงนะคะกับกะทินะคะ ให้เขาเข้ากันค่ะ พอเข้ากันได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ ไข่เป็ดค่ะ ใส่ไข่เป็ดลงไปก่อน แล้วเราก็ใช้ตัวช่วยนะคะ ที่ตีไข่เนี่ยแหละค่ะ จัดการเลยค่ะ เพราะถ้าใช้มือก็คงจะไม่ไหวนะ นาน ตัวช่วยนี่แหละ พอละลายเข้ากันได้ที่กับพริกแกงแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่วัตถุดิบตัวอื่นลงไปได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะลดขั้นตอนง่ายดีด้วย เราใส่ไข่เป็ดเพื่อให้เขาเกาะตัวนะคะ แล้วรสชาติก็อร่อยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราก็ใส่หมูเด้งลงไปนะคะ แล้วเขาก็เอาทัพพีนะคะคนๆให้เขาเข้ากันค่ะ เพิ่มความอร่อยยิ่งขึ้นใส่หมูเด้งด้วย เราคนให้ได้ที่นะคะ พอเขาละลายเข้ากันนะ พริกแกงเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็ใส่ ปลาหมึกกุ้ง แล้วก็ไข่ปลาหมึกลงไป ใส่ปลาหมึกลงไปค่ะ ตามด้วยไข่ปลาหมึก สดๆ กินแบบนึกๆเลยนะคะ แล้วก็กุ้งค่ะ เราก็คนต่อเลยค่ะ เพื่อนๆอาจจะดูว่าน้ำกะทิเยอะแล้วจะแข็งไหมแข็งค่ะ เพราะว่าเราใส่ไข่เป็ดลงไป เราไม่ได้ใส่แป้งนะคะ ใส่ไข่เป็ดแทน แล้วก็ใส่มะพร้าวอ่อนของเราลงไปค่ะ หอมสุด มันเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ อร่อยสุดฟินก็เอามะพร้าวนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราก็ จะใส่นะคะ ผงปรุงรสลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียว จากนั้นเราก็ใส่ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดซอยลงไปนะคะ เราก็เหลือไว้แต่งหน้านิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องใส่หมด เราก็จัดการคนเลยค่ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้ใบมะกรูดเขาได้ เข้าเนื้อกับตัวกุ้งแล้วก็ปลาหมึกนะคะ ให้กระจายกระจายทั่วกันนะ เดี๋ยวเราก็จะเอาลูกมะพร้าวที่เราทำไว้สำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เอามาใส่ เอาห่อหมกใส่ลงไปในลูกมะพร้าวนะคะ นี่มะพร้าวพี่กาญจน์ได้ทำไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็เอาใบยอใส่ลงไป แล้วก็ใบโหระพานะคะ ใส่ก่อนใส่หลังได้ค่ะ ตามสะดวกเลย จะน้อยมากก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ มะพร้าวอาจจะไม่สวยสักหน่อยนะ เพราะว่าทำไม่ค่อยเป็น ไม่เหมือนตามร้านเนาะ เอาแบบความอร่อยไว้ก่อนแล้วกัน เสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็เอาห่อหมกนะคะ ที่เรา กวนไว้เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กุ้ง ปลาหมึก ไข่ปลาหมึก สุดฟินเลยค่ะวันนี้ ใส่กันแบบจุกๆ ที่ขาดไม่ได้ก็เนื้อมะพร้าวอ่อนนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะเราทำห่อหมกมะพร้าวอ่อนต้องใส่เนื้อลงไปด้วยค่ะ ปลาหมึกก็เป็นชิ้นๆเลยนะคะ แล้ว ลูกมะพร้าวใบนี้ต้องมีไข่ปลาหมึกด้วยค่ะเพื่อนๆ พี่กาญจน์ทำให้ดู1ลูกนะคะ ลูกต่อไปก็ทำเหมือนกันค่ะ เราใส่ให้ท่วมนะคะ พอท่วมแล้วเราก็เอาพริกเขียวแดงเนี่ยมาตกแต่งให้สวยงาม จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็เอาพริกเขียวแดงนะคะมาตกแต่งสักนิดสักหน่อยนะคะแล้วเราก็โรยด้วยใบมะกรูดซอย เพื่อนๆจะใช้เป็นพริกอ่อนก็ได้นะคะแล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่กาญจน์ก็เอาไปใส่ซึ้งนึ่งน้ำก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่ซึ้งนึ่งได้เลยค่ะใช้ไฟปานกลางนะคะ แล้วก็นึ่งใช้เวลานึ่งประมาณ60นาทีนะคะ 45-60 นาทีนะคะ เพราะว่ามะพร้าวเขาลูกหนาต้องใช้เวลานานนิดนึงนะคะ เมื่อสุกได้ที่แล้วนะคะครบ45นาทีเราก็เปิดดูปรากฏว่าฟูฟ่องเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาหัวกะทินะคะที่เราแบ่งไว้เมื่อครู่เนี่ยค่ะ ราดลงไปในห่อหมกมะพร้าวอ่อนของเราก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ น่าทานสุดๆนะคะเพื่อนๆค่ะเราก็จัดการหยอดเลยค่ะ ใส่สักประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อความสวยงามแล้วก็เป็นสีสันแต่ความมันของในตัวห่อหมกกับพี่กาญจน์ได้ใส่ทั้งเป็นหัวกะทิล้วนๆนะคะมันอยู่แล้วค่ะ อันนี้ก็ตกแต่ง ให้ดูน่าทานนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็ยกออกจากเตาได้เลยค่ะ กลิ่นหอมชวนหิวค่ะ แล้วเราก็ ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตกแต่งสีเขียวๆสักนิดสักหน่อยนะคะเอาใบพริกแต่พี่กาญจน์ใช้ใบมะกรูดวางไว้ เห็นไหมคะน่าทานไหมคะเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะห่อหมกมะพร้าวอ่อนของพี่กาญจน์น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะไปลองทำดูนะคะสวัสดีค่ะ